ข่าวนี้พี่น้องครับ หากินง่ายโพดเพิ่นว่าใส่สบงไว้ผมรองทรงบิณฑบาต <laughs> พระปลอมพิรุธฉ่ำนะครับสะดุดตาเจ้าหน้าที่ตำรวจแต่งกายคล้ายพระ แต่ไว้ผมรองทรงครับคิ้วดกหนวดเคราบ่โกนเดินบิณฑบาตหลอกชาวบ้านชาวบ้านก็สิเชื่ออยู่บ่นะฮะนี่ก็เป็น ผู้สื่อข่าวรายงานว่ามี มิจฉาชีพมาทุกรูปแบบคู่มือนี่ครับหากินกันแบบง่ายๆแต่งกายเป็นพระย่างบิณฑบาตก็ได้เมื่อมีเจ้าหน้าที่ตำรวจตชด.ซึ่งก็เป็นผู้ใส่ TikTok นะครับชื่อว่า สุทธิพงษ์หรือที่รู้จักกันในนามคู่พงษ์ตชด.อินดี้นะครับได้โพสต์คลิปวิดีโอนะครับหน้าที่ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจตชด.เข้าตรวจสอบชายแต่งกายคล้ายพระเดินบิณฑบาตในพื้นที่บ้านหนองไห้ ตำบลพลับอำเภอเมืองขอนแก่นจังหวัดขอนแก่นครับเนื่องจากพิรุธใส่สบงห่มจีวรแต่ไว้ผมยาวรองทรงนะครับคิ้วดกไว้หนวดเคราโดยเขียนแคปชั่นว่า มีทุกรูปแบบเนาะทุกวันนี้ใช่พระสงฆ์จริงไหมครับ มารศาสนาหาซองกฐินเนาะ สำหรับเหตุการณ์ครั้งนี้ครับเกิดขึ้นเมื่อช่วง เช้าของวันที่7พฤศจิกายน2567ครับโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจ ได้เข้าสอบถามชายแต่งกายคล้ายพระ กำลังเดินอุ้มบาตรบิณฑบาตอยู่วันต่อไปนะครับพ่อสอบถามเจ้าโตก็ยังยืนยันว่าเป็นพระจริงแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจบ่เชื่อครับโดยบอกว่าไว้ผมยาวนะคิ้วกับหนวดเครากับบ่โกนแบบนี้บ่แม่นพระหรอมั้งเพิ่นว่าแต่ชายคนดังกล่าวบอกว่าจะไปตัดผมมื้อนี้ละนะฮะพอเป็นวันโกนนะครับก่อนเจ้าหน้าที่จะ ถามว่าเป็นพระมาจากไสนะชายคนดังกล่าวก็บอกว่ามาจากบ้านหนองไผ่นะอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีนะซึ่งก็เจ้าหน้าที่พยายามนะครับให้สารภาพว่าเป็นพระปลอมและแจ้งว่าสามารถ ค้นดูใบสุทธิการบวชกับพระได้นะครับถ้าค้นหาบ่พอนะครับต้องถูกดำเนินคดีเด้เพิ่นว่า จากนั้นครับ ได้เชิญตัวให้ขึ้นรถ <laughs> กับเจ้าหน้าที่ไปตรวจเพื่อพาไปที่สภ.เมืองขอนแก่นแต่ชายคนดังกล่าวยังบ่ายเบี่ยงครับบ่ยอมไปนะครับบ่ไปว่า บ่มีธุระ <laughs> บ่มีธุระแถวนั้นนะครับบอกว่าสิย่างไปเองนะครับแล้วก็เดินบิณฑบาตและก็จะกลับกุฏิแล้วจะทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าจะคุมโตใส่กุญแจมือเพราะถือว่าขัดขืนการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าพนักงานพร้อมก็บอกว่าอย่ามาทำแบบนี้แต่งกายคล้ายพระ เพื่อมาหลอกลวงเป็นม่านศาสนาทำให้ศาสนาเสื่อมเสีย จังใดก็ตามครับ จากการซักถามกันอยู่พักใหญ่ฝ่ายพระปลอมก็ยังเถียงหลังชนฝากระทั่งท้ายที่สุดเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้ทำการควบคุมตัวส่งสภ.เมืองขอนแก่นนะครับจากการตรวจปัสสาวะเบื้องต้นพบว่าเป็นฉี่สีม่วงนะครับ มีสารเสพติดในร่างกายจึงส่งตัวให้พนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปเพราะถือว่าเป็นพฤติกรรมที่ทำให้ศาสนาเสื่อมเสียอาศัยผ้าเหลืองในการหลอกชาวบ้านหากินแต่ก็ยังงงครับเนื่องจากยังมีคนหลงเชื่อใส่บาตรให้กันก็มีครับทั้งนี้ครับ ผมยาวคิ้วดกมีหนวดเข้าสิ่งที่เหมือนพระก็มีอย่างเดียวก็คือห่มผ้าเหลืองครับกับอุ้มบาตรเดินบิณฑบาตเท่านั้นครับนอกจากนั้นปลอมเบิดเลยนะครับ เบิ่งแล้วมันส่งปลอมเลยนะครับแม่น บ่ปลอมก็ส่งปลอมแบบนี้นะครับแต่คันแม่นพระจริงก็ต้องยืนยันกันล่ะต้องให้เหตุผลว่าเป็นหยังเขาบ่ตัดผมเป็นหยังเขาบ่โกนหนวดนะครับ เพื่อ <laughs> โอ้เห็ดคู่แนวคู่มือนี้จักแม่นอีหยังมุนอุ้ยปุ้ยนะครับไปอีกจักข่าวหนึ่งพี่น้องครับนี่ก็ เป็นเรื่องราวข่าวคราวประกวดออกแบบสถานีตำรวจเพื่อประชาชนนะ มาเบิ่งครับพี่น้องครับ นี่ก็ มีกิจกรรมนะครับผบ.ตร.ได้มอบรางวัลนะครับนี่ให้กับนิสิตนักศึกษาในการประกวดออกแบบสถานีตำรวจเพื่อประชาชน 11 พฤศจิกายน 2567 เมื่อวานนี้ครับเมื่อเวลาประมาณ 14 นาฬิกาประมาณบ่าย 2เมื่อวานนี้ครับ พลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรนะครับ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือว่าผบ.ตร.เป็นประธานในพิธีมอบรางวัลการประกวดออกแบบสถานีตำรวจเพื่อประชาชนโดยมีคณะผู้ซอยผบ.ตร.และก็ผู้บังคับบัญชาระดับสูงของสำนักงานตำรวจแห่งชาติตร.ร่วมพิธีนะครับสืบเนื่องมาจากสำนักงานส่งกำลังบำรุงตร.จัดโครงการประกวดออกแบบสถานีตำรวจเพื่อประชาชนเพื่อคัดเลือกแนวทางแนวความคิดในการออกแบบด้านสถาปัตยกรรมที่เหมาะสมครับในการให้บริการประชาชนนะครับ และการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้แก่ตำรวจโดยเปิดโอกาสให้นิสิตนักศึกษาที่มีความสามารถด้านสถาปัตยกรรมเข้าร่วมประกวดเสนอความคิดเห็นนะครับในการออกแบบพร้อมโดยมีเอกลักษณ์และก็ความยั่งยืนในระหว่าง เมื่อวันที่ 26 กรกฎาคม 2567 ถึง 20 กันยายน 2567 ครับและก็ได้ ประสานความร่วมมือกับสมาคมสถาปนิกสยามในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับในการคัดเลือกผลงานที่ได้รับรางวัลนะครับ โดยมีผู้ได้รับรางวัลรางวัลที่ 1 เงินสดนะครับเป็นรางวัลเงิน 100,000 บาทผู้นี้ให้แก่นายศิวรัตน์ขวัญจันทร์จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์รางวัลที่ 2นี่ 50,000 บาทครับได้แก่นายวัฒนาพรหมเสนนะครับจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก เขตพื้นที่อุเทนถวายรางวัลที่ 3 นั่น เงินรางวัล 30,000 บาทได้แก่นางสาวพฤกษชา ท่องอวมใหญ่นางสาวบันทิตาสิรินิคมจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้า พระนครเหนือและก็รางวัลนะครับ Popular Vote ได้เงินพิเศษไปอีก 10,000 บาทได้แก่นายวัชรศักดิ์นะครับแรมประชาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกเขตพื้นที่อุเทนถวายนะครับ ทั้งนี้ครับการประกวดออกแบบสถานีตำรวจเพื่อประชาชนนั่นเป็นก้าวแรกครับในการมีส่วนเกี่ยวข้องกับประชาชนนะครับในการออกแบบสถานีตำรวจเพื่อให้บริการแก่ประชาชนอย่างแท้จริงซึ่งผลงานดังกล่าวจะนำไปใส่เป็นต้นแบบในการก่อสร้างสถานีตำรวจทั่วประเทศต่อไปเพิ่นว่าจังซั่นนะครับแต่ว่าแบบเพิ่นก็โอเคได้โปร่งๆดีพี่น้องครับแบบโปร่งๆดีดูดีอยู่วันต่อไปนะฮะไปเบิ่งข่าวนี้พี่น้องครับใส่ได้2 ชั่วโมงพังแนวใดนอบาทที่นี่สาวดวงซวยครับ ไอโฟน 16 Pro Max นะเพิ่งซื้อมาใหม่ๆใส่ได้แค่2 ชั่วโมงพังพะนะ <laughs> ไปซื้ออยู่ใส่เลยแม่ก่อย สาวดวงซวยครับแชร์ประสบการณ์ ไอโฟน 16 Pro Max นะครับเพิ่งซื้อมาได้ ประมาณ2 ชั่วโมงนี่ล่ะพังยังบ่ทันได้ใส่เลยวันต่อไป 11 พฤศจิกายน 2567 เมื่อวานนี้ครับมีผู้ใส่ TikTok นะครับได้โพสต์คลิปแชร์ประสบการณ์ซื้อ ไอโฟน 16 Pro Max มาได้แค่2 ชั่วโมงเครื่องพังโดยระบุข้อความว่าเสียเงิน 50,000 ยังไม่ทันได้ตั้งค่าเสร็จเลย เครื่องพังแล้ว #iPhone 16 Pro Max นะครับ แฮชแท็กนะครับหน้าจอค้างเพิ่นว่า ซึ่งกับเจ้าตัวได้ว่ามันเป็นดวงซวยหรือว่าเป็นดวงที่แบบว่าพระศุกร์เขาพระเสาร์แทรกก็บ่ฮู้นะ16 Pro Max เนี่ยนะครับ ซึ่งกับเพิ่งซื้อมาเมื่อ2 ชั่วโมงที่แล้ว เรียบร้อยไปแล้วจ้าเพิ่นว่าผู้ใดที่บอกว่าเป็นที่ซิมหรือบ่ เปิดได้เบิดนะครับแต่จะปลดแล้วเฮ็ดบ่ได้นะครับ ปัดขึ้นกะบ่ไปครับบ่ไปว่ามาหยังเลยรีเซ็ตหลายเทื่อแล้วนะครับปิดเครื่องก็ย่างบ่ได้ครับแต่เป็นคือกันกับ ต้องเอาเครื่องเข้าศูนย์แล้วเพิ่นว่าจังซั่นนะซึ่งก็ในคลิปเปิดเผยว่านะครับ ได้เปิดเครื่องขึ้นมาแล้ว เจ้าของโพสต์พยายามจะเข้าไปตั้งค่านะฮะ ตั้งค่าเครื่องก็ค้าง ปัดไปปัดมาก็ยังปัดบ่ได้นะฮะ เครื่องมีอาการรวน และก็บ่เสถียร ซื้อมาแค่ 2 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ เป็นหยังต้องเป็นจังซี่นะฮะ หลังโพสต์ดังกล่าวได้เผยแพร่ออกไป ก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นนะครับ ในรูปแบบเซียนแปลวิจารณ์มวยนะครับ เป็นจำนวนหลาย บ่ว่าสิเป็นของผมขิดตั้งแต่วันแรก ตอนนี้เดือนกว่าไม่มีใครช่วยได้เลย ไปศูนย์ก็ช่วยอะไรไม่ได้ เข้ามาตอบคอมเมนต์แบบหัวอกเดียวกันมันต่อไป พร้อมกับแนะนำว่าให้ส่งเข้าศูนย์ เขาลงให้ใหม่ได้ แต่เจ้าโตก็ยังเข้ามาตอบว่า เอาเข้าเรียบร้อยจ้า ศูนย์บอกเจอกันเยอะเลยนะ ตัวใหม่นี้ เพิ่นว่าจังซั่นนะครับ มักของใหม่นะครับ ออกมาใหม่ๆ คือจังว่านั่นล่ะ โอ้ เนาะ